Amazing view.
จะพาไปดู Amazing View พี่น้อง Amazing View นอร์เวย์พี่สุจะพาไปดูวันนี้โอ้ย my god ดูทาง go แดนอะไรแดนฮะไกด์นำเที่ยวก็ไม่แน่ใจนะ <laughs> เดี๋ยวจะพาไปดูพี่สุจะพาไปดูจะเป็นยังไงวันนี้ได้ยินเสียงน้ำทะเลแล้วพี่น้องได้ยินเสียงน้ำทะเลแล้วจะกลับกล้องให้ดูนะคะที่ท่องเที่ยวของนอร์เวย์จ้านี่แหละนอร์เวย์ถ้าหน้าร้อนก็จะประมาณนี้สะออนอากาศตัวพี่น้องยิ่งก็พ่อกับแม่เด้อเห็นอากาศเป็นเห็นพ่อเห็นแม่นี่คือสตูลซันนะคะวันนี้เดินได้แล้ว7 กิโลกินบลูเบอร์รี่ไปด้วย กู นั่นอะไรอุ๊
Min
ต้องตามไกด์นำเที่ยวก่อนไกด์นำเที่ยวลงก็จะตับหูให้ดูเนี่ยไก่ทะเลแล้วนะคะไก่ทะเลแล้วนะคะไก่ทะเลเข้ามาแล้วจะให้ดูตอนนี้กลางวันนะคนเยอะมากสตูลซันนี่คนเยอะมากตอนวันพี่น้องยิ่งกว่าเมืองไทยมีของมาขายด้วยนะอันนี้มันจะ2 ทุ่มแล้วเนาะก็จะประมาณนี้แหละเดี๋ยวพี่สุจะกลับกล้องให้ดู
Det
โอ้ยได้ยิบตัวไซ ดูเขาจะแต่งงานกันพี่น้องเราก็มาถ่ายรูปใส่ชุดเจ้าสาวด้วยสวยป่ะพี่น้องสวยไหมล่ะนี่ตอนกลางวันคนเยอะมากพี่น้องนี่เสาร์อาทิตย์แทบจะไม่มีที่นั่งอะเนี่ยดูอันนั้นเขามาถ่ายรูปไกลอ่ะเขาใส่ชุดเจ้าบ่าวเจ้าสาวเขาจะเป็นงานเขาอะไรมาถ่ายรูปเดี๋ยวพี่สุจะซูมให้ดูอันนั้นก็ช่างภาพเนาะ ช่างภาพก็อยู่ในน้ำนั่นนะเขาก็จะทำรูปตอนงานเขาก็จะทำเป็นอัลบั้มเนาะเป็นงานทำอัลบั้มให้คนดูอะไรประมาณนี้นะดูวิวพี่น้องไม่ต้องไปเบิ่งเขาดอกเขาว่าเบิ่งวิวพะนะสวยไหมล่ะโอ้ยช้าละ โอ้ยตกต้องระวังตัวดูน้ำใสใสดูใสมากก็ไปลืมหมดแหนงมาสอนกุ้งพะนะน้ำ คนเล่นน้ำเยอะมากเสาร์อาทิตย์เยอะเนี่ยตรงแถบเนี้ยคนนั่งเต็มแทบจะไม่มีที่นั่งเลยนะสวยมากชายหาดตรงนี้ขึ้นชื่อเลยแหละตรงพี่สู่อยู่พระเอกเหนื่อยแล้วนะเหนื่อยไหมเหนื่อยไหม
อะไรมัก
ก็จะประมาณนี้จ้าบรรยากาศทะเลน้ำใสๆสีฟ้าสวยมากพี่น้องดูบรรยากาศ2 ทุ่มแล้วดูอากาศยังแจ่มอยู่เลยร้อนนะเนี่ยถ่ายรูปกันเต็มเห็นไหมเจ้าบ่าวเจ้าสาวถ่ายรูปกันจะถ่ายไปทำอัลบั้มแล้วก็จัดงานเอาไว้คนดูเนาะกล้องก็อยู่ในน้ำดูบรรยากาศสุดยอดไหมล่ะอากาศดีมากใสพี่น้องสดชื่นได้เอาออกมาอากาศอย่างนี้แล้วกลางคืนนอนหลับดีมากได้ออกซิเจนเต็มปอดเลยสุดยอดนี่แหละจ้าหน้าร้อนนอร์เวย์เนาะหน้าร้อนนอร์เวย์คนจะออนซอนอากาศหลายพะนะ ดูน้ำใสใสนั่นแหละพี่สุก็เอาบรรยากาศสวยๆน้ำใสๆมาฝากทุกคนจ้าก็หน้านี้ก็ไม่มีอะไรออกข้างนอกสูดอากาศบริสุทธิ์เอาบรรยากาศดีๆมาฝากพี่ฝากน้องขอให้ทุกคนหลับฝันดีนะคะเอาบรรยากาศดีๆเอาออกซิเจนมาให้จ้าสดชื่นไปด้วยกันนะคะชมวิวไปด้วยกันจ้าคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ